บ้านสัง อยู่ร้อยเอ็ด สมัยก่อน เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ บ้านตะโบราณ มีอายุเป็นร้อยๆปีเลยดิ
เอาบ่ลอยหน่อยเนาะยาอ่อนกับเก้าสิบสี่
เออเฉพาะยาอ่อนข่อยนี่เก้าสิบกว่าปีแล้ว
เก้าสิบสี่แล้ว
เออ
มันก็ต้องลอยขึ้นอยู่แล้วแหละ
ร้อยกว่า แล้วบัดนี้ หมู่บ้านสังน่ะมันบ่เคยมีคนบันทึกเอาไว้ว่าเป็นไปมาจั่งใด ก็เลยพากันบ่รู้ว่า
ประวัติ
ประวัติมันเป็นจั่งใด ประวัติบ้านสังนี่เป็นหยังจั่งชื่อบ้านสังก็บ่รู้เดะ จริงๆบ้านสังแต่เก่ามันสิบ่อยู่หม้องนี้เดะ มันสิอยู่ อยู่ดอนอยู่ทุกมื้อมันเป็นดอน
ดอนหยัง
เออ ดอนคือป่า ป่าน้อยๆเป็นสวนเป็นเลาจั่งซี้แหม ในบ้านสังน่ะมันสิมีกู่กู่หนึ่งกู่เก่าเก่า กู่กู่หม้องนี้มันสิเป็นกู่เก่า มีเรื่องเว้าเรื่อง ให้คนได้รู้ว่ากู่นี่มันมีมามาแต่โดนแล้ว สมัยก่อนไปนี่มันมีเศษหม้อเศษไหเศษนั่นอยู่เดะ เต็มเลยเป็นเมืองโบราณเก่าว่านั่นเถาะ กู่กู่อันนี้แต่ว่าในการศึกษาเมืองนี่น่าสิเป็น น่าจะเป็นอารยธรรมของเขมรนะครับ อัน เพิ่นขยายอิทธิพลไปตั้งแต่เขมรพู้นล่ะพอไปฮอด ไปฮอดหม้องหั้นน่าสิเป็นหม้องสุดท้ายอะ ฮอดแม่น้ำชี นะเพราะนั้นอำเภอธวัชมันสิมีปางกู่อาจสามารถร้อยเอ็ดสิมีปางกู่สารคามมาสุรินทร์มาบุรีรัมย์จั่งซี้สิมีปางกู่ว่าซั่นเถาะ อยู่บ้านสังเขาเอิ้นปางกู่ ไทบ้านไทเมืองเขาเว้าสู่กันฟังว่าในปางกู่นั่นผู้ปกปักรักษานั่นก็คือ ยาคูหลวง ยาคูหลวง น่าสิเป็นพระยาคูหลวง คนเอิ้นติดปากว่ายาคูหลวงยาคูหลวง ยาคูหลวงมี อุปัฏฐากมีคนอุปัฏฐากอยู่สองคนไทบ้านสังนั่นเขาเอิ้นว่า ปูโถย่าโนปูโถย่าโน
ปูโทย่าโน
ปูโถกับย่าโน ข่อยเป็นคนถามหาว่าปูโถย่าโนคือผู้ใด เราก็บ่มีคนให้คำตอบข่อยได้ว่าปูโถย่าโนนี่เป็นไผ
คือใคร
เออยาคูหลวงนี่เป็นไผ แต่ว่าผู้ลางคนกับคนเฒ่าๆก็ว่าเพิ่นน่าสิเป็นพระ ยาคูหลวง ปางกูตรงนั้นน่ะน่าสิเป็น น่าน่าสิเป็นวัดเป็นพื้นที่วัด แล้วก็สิมีปูโถยาโนเป็นคนค้ำ
อืม
อืม นี่คือปูโถยาโนนี่น่าสิเป็นต้นตระกูลของคนบ้านสัง ที่เหลือที่เหลือเว้าให้ฟังน่ะ เออ
เรียกย่าบัดนี้
เออเรียกปู่เรียกย่าว่านั่นเถอะ นอกจากนั้น มันสิมีพ่อพ่อพ่อกูตรงนั้นเสร็จก็สิมาเป็น ดอนดอนหนึ่งเขาเอิ้นดอนเสือโกก ดอนเสือโกกนี่ก็น่าสิเป็นวัดคือกันเพราะว่ามี มีคนบอกว่า อ่า ผู้ปกปักรักษาอยู่นี่เพิ่นชื่อ ย่าพ่อใหญ่คำบอน ย่าพ่อใหญ่คำบอนย่าพ่อใหญ่คำบอน พอฟังเขาคักเอิ้นย่าพ่อใหญ่นี่น่าสิเป็นวัด น่าสิเป็นวัดคือกัน วัดดอนเสือโกกนี่ ทุกปีเพิ่นก็สิไปเลี้ยงไปอันนั้นเนี่ยน่ะถ้าเป็นเปรียบเทียบกับหมู่บ้านอื่นก็สิเป็นดอนพุตาไปจังซี่แหม
อืม
น่าสิเป็นวัดเก่าดอนเสือโกกอ่ะ มันอยู่ติดบึง บึงนั่นคือบึงบึงกิ่วบึงธรรมชาติขนาดใหญ่เลยเป็นพันไร่เลยนะ อ่าตรงนี้น่าสิเป็นวัดเราเลยออกมานั่นสิเป็นสวนเป็นสวนคน เป็นสวนคน เป็นสวนบ่หลายนี่ก็ผู้ละงานสองงานบ่พอไรวันนั้นดอกพ่อสร้างบ้าน คิดว่าที่แถวนั้นน่ะน่าสิเป็นบ้านคน น่าสิเป็นบ้านคนไล่เลี้ยงมา จนมาฮอดท่ากกตาล ท่ากกตาลน่ะเป็นพื้นที่ คนเขาก็ว่าเป็นพื้นที่ของโรงเรียนพะนะ เป็นพื้นที่ของโรงเรียนแต่บ่รู้ว่าเป็นโรงเรียนบ่ แต่ว่าทุกมื้อนี่มันเป็นพื้นที่ของโรงเรียนบางหั่นน่ะ อยู่ท่ากกตาลข้างบ้านผู้นายเด้อ อันท่ากกตาล
อืม
แล้วก็เลยลงมานี่ก็สิเป็น เป็นสวนคนว่าน่ะเถอะ เป็นสวน น่าสิเป็นบ้านคนเขาไปปลูก น่าสิย้ายออกย้ายออกจากหม้องหัน ย้ายขึ้นมา สาเหตุการย้ายก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังเด้ น่าสิเป็นเพราะมันอยู่ติดบึงน้ำมันท่วมถึงคือจั่งใดเพิ่นจั่งย้ายหนีขึ้นมา ลักษณะพ่อข่อยไปสังเกตมึงคนย้ายขึ้นมาสวนติดกัน